สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับแม่มาอีกเด้อเช้านี้ เช้านี้อากาศดี สิมาตัดผักกาดซอยเจ้าปี้ เพิ่นสิเอาไปเฮ็ดจอผักกาดจ้ะ เก็บ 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 ซอยเจ้าปี้ แล้วสิไปเฮ็ดจอผักกาด หรือผักกาดจอ หรือจอผักกาดเนาะ เนี่ย เราเฮ็ดไปแล้วงวดก่อนนี่ บักหลายหนึ่ง เหลือส่ำนี้ละ ตัดผักกาดจ้า แดดดี แดดดี อันหนึ่งเราตัดเมื่อวานเมื่อก่อนเรากำลังเด็ดอยู่ข้างในบ้าน อันนี้แม่มาตัดให้เพิ่นเพิ่ม โอ้ ไหนลืมเขา อันนี้บ่มีดอก โอ้ เราให้ซะเนาะ เอาที่มันมีดอกนะ เราว่า บ่ถอนเอาเด้อ เพราะว่ามันเป็นดิน มันใช้เวลาโดนเวลาล้างก็เลยเอา ตัดเอาจังซี่ละ สองสามมื้อ จะเข้าตู้เย็นจะปีมาเด็ดอันนี้ แม่มาเอาเข้ามาเมื่อกี้เด็ดไหม แดดดี เบิ่งความกรอบเด้อ ถ้าเป็นเมืองไทยก็จะบ่สะออนเนาะ ความกรอบเนาะ ความกรอบนี่ แต่ว่าอยู่นี่มันสะออน จะผักปลูกเองของเจ้าปี้ มันกรอบเนาะ ห่วย เด็ดไปเด็ดมาคือกรอบที่ไปเจียมเมืองไทยวิดีโอเอาก่อนเนาะ สะออนความกรอบ นะ สะออน ผักสดนั่น ให้เจ้าว่าบ่ กินกับตำบักหุ่ง กับป่น กับแจ่ว แซ่บเบิด
มันโตนะ
เออ
รอบแรกมันก็สวย
นะ สวย แต่ดอกมันสีเหลือง มันผักอะไรของนอร์เวย์นะ ที่ว่าเป็นหญ้าแต่ว่ากินได้เห็นไหมพี่เจียม
เออ
ผักอะไรไม่รู้นะ ให้เจ้าเบิ่ง
ที่เขามาทำน้ำมัน
ต้มมันใส่หมูสามชั้น ต้มแล้ว ให้ตำน้ำกระเทียม หอมแดง กะปิ เห็นไหม จอผักกาด สูตรสาวเชียงใหม่นะ เพิ่นว่าหม้อเล็กไปหรือเปล่าเนี่ย ซั่นบ่เล็กกับพี่เจียม เดี๋ยวผักมันก็ยุบซั่นดอก มันมีหม้อใหญ่กว่านี้อยู่ แต่ว่าเพิ่นย้านใหญ่โพด เว้ากันเมื่อกี้นี่ เพิ่นว่าต้องใส่น้ำอ้อยนะ บ่แม่นน้ำตาลเด้อจ้ะ น้ำอ้อยแท้ที่ผลิตมาจากต้นอ้อยนะแม่ เขากลั่นเอาเข้าโรงงาน เอาแต่น้ำมันแล้วทำเป็นก้อนๆอย่างนี้เนาะ แล้วก็อันนี้ถั่วเหม็น ถั่วเน่า เออ นี่ล่ะ เราว่าต้องใส่ เพราะทางบ้านแม่มาคนอีสานเนาะ ไปหาซื้อก็บ่มีเด้อ เพิ่นให้น้องสาวเพิ่นจากเชียงใหม่ส่งมาให้อยู่จ้ะ เพราะว่าก็บ่ได้กลับไทยกันเนาะ แต่ว่าตอนนี้ครับ ประเทศเขาก็เปิดได้แล้ววะ แต่ว่าก็บ่มีผู้ใดอยากกลับแล้ว มันเลยแล้ว อยากกลับอยู่แต่ว่าบ่กลับนะแหมบางคนก็อาจกลับช่วงปีใหม่หลายอยู่ อันนี้ของไอ้แมมมานอนกับเราเมื่อวานนี่ เหลือ3 ลูกมันอุ่นให้แล้วให้แม่เอมาชิมลูกหนึ่งอันเดชิมลูกหนึ่งแม่เอมาบอกกินค่ะอ๋อมัดผมเหรอ ตื่นยังหวัดดีจ้าให้ป้าเข็มก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมานั่งเดี๋ยวป้าเข็มมัดผมให้ เปลี่ยนหม้อเลยนะจ้า <laughs> เปลี่ยนหม้อแล้วหม้อเล็กเกินจริงๆ เอาหม้อใหญ่ใส่วันนี้นะ แล้วก็นอนทีเนี้ยไม่ต้องสะออนแดดนอนเลยทีเนี้ย
ไม่ก็จะทำนู่นทำนี่เนาะ
แดดออกก็อยากทำงานเนาะ แป้งมันนุ่มพี่เจียมของไอ้แม่มอะแป้งนุ่มๆที่จริงของพี่เจียมวันนั้นก็แป้งนุ่มนะแต่มันบางเฉยๆแป้งมันน้อย ที่ว่าแป้งไม่พอไส้อะ เสร็จแล้วจ้า ของเอมม่าอันเปียจังสีบ่ได้เด้อเพราะว่ามันยุ่ง ต้องหวีซะก่อนเอเปียหันหน้ามองป้าเข็มหน่อยเดี๋ยวจะให้ไปเปลี่ยนชุดแล้วมันเปลี่ยนเองเด้อสุดโซเฟียมันเก่งนะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ อันนี้ตำแล้วจ้าตำถั่วเน่าอันนี้น้ำมะขามเปียกเนี่ยจะใส่ตรงเนี้ย เป็นหนึ่งข้าวเหนียวพร้อมเด้อคนหนึ่งข้าวเหนียวพร้อม มากินสตรอเบอรี่นอร์เวย์เด้อออกเลยเด้อนี่ เจ้าปี้มันลืมว่าเขาตู้เย็นเมื่อคืนนี่ว่าสั่น เจ้าปี้เฮ็ดจอประกาศไปแม่อาม่าก็ชิมสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่นอร์เวย์มันสิแซ่บกว่าของที่สั่งมันส่งมาจากต่างประเทศได้จ้ะแต่ว่าอันนี้มันไม่ค่อยฉ่ำเท่าไหร่มันเพิ่งออกนะพี่เจียมเนาะ พูดมากเมื่อคืนนี้พี่เจียมเสียงแหบเลย ผมมาตื่นแล้ว โซเฟียทักเปียน้ำแล้วตื่นก่อนเอ้ย ไปตื่นแต่จะพาแปรงฟันจะได้กลับบ้านแล้วลูก สุกแล้วเขาเสี่ยวกลับบ้านนำ จะพี่ไปแบ่งกลับบ้านเลย อันนี้ จาวหอมด้วยจ้าแต่ว่าก็เป็นกระเทียมเป็นเจียวกระเทียมแต่ภาษาเหนือเจ้าปี้ก็ว่า หอมเนาะจาวหอมไม่ใช่ไหมพี่เจียม บ้านเขาก็เจียวกระเทียมเนาะอันนี้จาวหอม เอาไว้ใส่อันจอประกาศนะจ๊ะ จ้าเอามาใส่นี่แหละจอประกาศนี่แหละ อ๋อ ได้สูตรแล้วแอบลักสูตรเจ้าปี้แล้วเนี่ย <laughs> สูตรแซ่บจ้า ก่อนที่เพิ่นใส่เจียวกระเทียมไปเมื่อกี้เพิ่นก็ตำหอมแดง แล้วก็กะปิแล้วก็กระเทียมนะจ้ะตำแล้วก็เอามาใส่นี่ก่อนแล้วก็มาเจียวกระเทียมใส่อีก สูตรซับซ้อนเนาะแต่ว่าก็แซ่บ <laughs> ชิมแล้วจ้าชิมแล้ว ชิมเด้อชิมเด้อ นัวแล้วพี่เจียมอ่ะ
โอ้แล้ว
โอนแล้วโอนแล้ว
พอดี
แซ่บ พอดี
มันจะได้ไม่อมน้ำมัน
เออ ไปจะกลับแล้วจะปี้ก็ยังให้กินข้าวน้ำอัน ชะอม ทอดไข่ใส่ชะอมให้ผู้ใหญ่ส่วนของเด็กน้อยอ่ะไข่เฉยๆใช่ไหมพี่เจียม ฝุ่นเบิ่งอันนี้เด้อ เนี่ย ของแซ่บอยู่ตรงนี้
ถั่วฝักยาวก็ลืมเนี่ย ได้หรือเปล่าไม่รู้
เจ้าปี้ว่าบ่ให้แม่มาตักให้เพราะว่าเพิ่นย่านแม่มาตักสามสั้นให้เพิ่นเยอะ <laughs> เอาเองก็ได้เนาะ สูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับก็ถ่ายให้ดูเลยนะจ๊ะ
อากาศดีก็คง
ทำสวนใช่ไหม
ไม่นะ
แม่มากถามพี่เจียมว่าพี่เจียมจอประกาศนี่ มันไม่เผ็ดได้ใส่พริกไหมหรือว่าไม่ใส่พี่เจียมได้ว่าเขาไม่ใส่นะแต่เขาจะกินพริกแห้งอย่างสี่ท่านพี่น้องกับ เห็นปะเนี่ยแม่มากเลยจะมากินกับจ้ะ
น้ำมันไม่ค่อยมีใส่เนยก็ได้นะ
เนยก็ได้พี่เจียมฝรั่งกินเนยอยู่ มึงจะปี้ ใจดีกับลูกหลาน เขาก็เลยอยากมาหาดู <laughs> โซเฟียน่ะอยากมาหาตลอดตัวอ่ะได้แล้วค่ะ นี่ของเอมม่าจ้ะ กินเสร็จนี่ก็จะพากลับบ้านให้เด็กกินข้างใน คนแก่กินกันห้องครัว
Leave me alone. Don't do that. It's not nice to make fun of people, Paula. You see, hey, why would you do that? Because you deserved it. Now be quiet before I start making fun of your ugly jacket. Exactly. Anyways, y'all should come to the cafeteria
ให้กินข้าวแล้วก็ให้เบิ่งโทรศัพท์ iPad นำเด้อ
Well,
เป็นบางครั้งด้วยจ้า
Steven be president.
การเลี้ยงลูกของแต่ละครอบครัวก็ไม่คือกันเนาะ
Stuttering Steven, stuttering.
เบิ่งเจ้าปีกับแม่เอมม่ากินได้ปะเนี่ย
เจ้าเจ้าดีเจ้า
ของเจ้าปี้มีตอนเดียว สามสั้น ของแม่มาก ห้าหกตอนเลยกินเบิดแล้ว <laughs> กินมะเขือเทศ แบ่งพูดแล้วจ้า แม่เอมม่าก็อิ่มแล้ว กินเป็นหมู่เจ้าปี้ซื่อๆ ดอก บ่ได้กินหลายดอก แม่เอมม่ากินน้อยนึง <laughs> ตักสองถ้วยดิ พี่เจียมกินน้อยนึงหน่อย แบ่งพูดแล้วให้เจ้แน่ ให้กุ้ง ให้พี่พิษแน่ อันนี้ของแม่เอมม่านี่ ได้หลายกับหมู่จ้า เพราะว่าตักเอง <laughs> เที่ยงพอดี กินอาหารเช้าแล้วก็สิกลับแล้ววันนี้นะ แดดคัก แดดคัก กินกาแฟดำอีกแก้วหนึ่ง กินไปนำทาง โอ้ หามึง โอ้ย
Oh my God! Jag ska se på videon med mig. Det där på Nej! Du sa ju att det var
อากาศดี เขาเจ้าก็ขับมอเตอร์ไซค์พากันท่องเที่ยว ล็อกเหรอ ไม่ต้องกด ไม่ต้องกด เปิดมีกุญแจอยู่ ถึงบ้านแล้ว